ต้องมีคนเสียชีวิตคนหนึ่งละตาเนี่ย รับรองว่าเจ้มจน เจ้มจนจนร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว เกลียดโมริ ใครๆก็เกลียดปะวะโมริ อู้ ยาโมกะเอสเตทโคตรเกลียด ไป โอ้ เอาบิงไม่ได้ด้วยอ่ะมันติดกำแพง นั่นไง อ๋อตาดำเหรอจ๊ะ ตาดำเหรอจ๊ะ ตาดำเหรอจ๊ะได้ดิ มึงโดนโมริแน่ๆกูบอกเลย มึงโดนโมริแน่ๆกูบอกเลย ใครตาดำ ใครมี Dark Sense บอกเลยว่ามึงขี้แตก ถึงไหมเนี่ย เดินอ้อมอย่างไกล ผมไม่ถึงแน่เลยวะ โอ้ถึงเฉย นี่ไงล่ะ ลับลับล่อล่ออยู่นั่นน่ะ เอ้ยตีติดว่ะ แม่งไม่ชอบเลยแบบเนี้ย นั่นไงเจอแล้ว อ๋อ แต้มฟรี ถึงว่า อยู่แค่ไกลเชียวมันจะไม่อยู่มั้งคนเนี้ย ไปแขวน มีคนหนึ่งเอา Dark Sense มานะครับก็เดี๋ยวเราโมริคนนั้นแล้วกัน ช่วยกันแล้วสินะ บอกเลยนะมึงตาย ไป ใครเอาดาร์คเซนมาตะเกียฮะ ใคร มาช่วยละ กำลังฮีลเลยสินะ ได้ เอาตายไปก่อนคนนี้เพราะว่า เขาไม่อยู่ ไม่ต้องเล่น เรียบร้อย ไป บนฮุกตรงนั้นเขาจะมีคนไปช่วยแล้ว ไม่มีว่ะ ไม่ฟอร์ทีมเลยอะพวกนี้ น่านไงล่ะ วิ่งไปละ เจอแล้วจ้า เธอใช่ไหม เป็นคนบอกฉัน นี่ไง อ้าว ได้สิ ไป เฮ้ย ไม่โดนว่ะ มาโมลิเลยล่ะ อ้าวโมลิไม่ได้เหรอ แย่จัง ฉันอยากโมลิเธอน่ะ ชิกกี้เล่นเปล่า โอ้เบิงผิด ขมักเขม้น ขมักเขม้นซอบกันเลยนะ เนียนกิฟ ไปช่วยละ บอกเลยนะว่า ขี้แตก นั่นไง มันมีดักเซน เอ้ยได้ฮาร์ดไปดอกแรก ไม่เป็นไร ตายแน่ไอ้ล้น น่า มันยังไงเนี่ยฮะ ไม่ได้ใช้หรอกนะ แทงหลังที่เอามาน่ะ แต่ไม่กระตาดำของเธอน่ะ บายบาย รูปหน้าเล็กน้อย ไปอีกสองคน อยู่ไหนกันจ๊ะ เกี่ยวกาดจังเลยวันนี้ นี่ไม่มี น่าจะไปซ่อมทางนู้นนะหมดเลย ข้างบนนี้ไม่ซ่อม หรือมันไม่ซ่อมกันหรอวะ โอเค ได้ดิ น่ะโอเค มีคนวิ่งแถวนี้ อ้าวนี่ไงล่ะ อ้าว โอเค วางก่อน ไม่แขวน ผมเจอแล้ว รอยเท้า มันยังไง คิดว่ามันเนียนมากนักหรือไงฮะ ฮะ เนียนมากนักเหรอจ๊ะที่รัก ไป เชิญขึ้นสู่ยอดเสา ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ใช้ได้ใช้ได้ เอล Nurse Calling มาไม่ใช่เหรอ ไม่ดิ คือครั้งแรกที่ขึ้นมา ที่แบบเริ่มเกมมาเลยแม่งเจอแบบเป็นออร่ามาเลย น่าจะมีแหละถ้าคนหนึ่งอะ Dark Sense อะ เดี๋ยวไปดูว่ามีเปล่าเพราะเริ่มเกมมามันเห็นออร่าเลยตัวหนึ่ง Dark Sense นี่ไงมี Dark Sense จริงด้วยบิลลี่วอง เห็นไหมบอกแล้วว่ามี Dark Sense GG ไป